ราวกับว่าแผ่นดินนี้เป็นที่ที่พืชพันธุ์และนานาสัตว์ จัดมหกรรมเฉลิมฉลองอยู่ตลอดเวลา ด้วยมีความมั่งคั่งทางทรัพยากรธรรมชาติอันล้นเหลือ มีเนื้อนาดินอันอุดม มีอุณหภูมิที่เหมาะสม ปริมาณน้ำฝนที่พอดี เอื้อให้หลากพันไม้และพันสัตว์ ได้งอกงามเปรมปรีอยู่ในพื้นที่รูปขวานทองแห่งนี้ ทั้งที่ประเทศไทยมีพื้นที่เพียงร้อยละ ศูนย์จุดสามสี่ ของแผ่นดินทั้งโลก แต่กลับพบว่าพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์มีความหลากหลายมากกว่าแผ่นดินใดๆ เพราะเมืองไทยเป็นจุดบรรจบของสายพันธุกรรมจากแหล่งต่างๆทั่วโลก ความหลากหลายทางชีวภาพของแผ่นดินนี้ จึงเป็นแหล่งปัจจัยสี่ อุ้มสมทุกชีวิตให้มีอยู่มีกินมาแต่ครั้งบรรพกาล อาจเพราะใช้จนเคยชิน กินจนเคยปาก ทำให้หลงลืมว่าสิ่งที่ธรรมชาติบันดาลให้คนไทยมีกินใช้อย่างไม่ขาดสาย และบางคราวแทบดูไร้ค่านั้น แท้ที่จริงแล้วหากประเมินเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ อาจบันดาลคุณและค่ากว่าที่จะนับได้ และหากยังไม่มีการทำความเข้าใจ ถนอมกินถนอมใช้ สินทรัพย์จากความหลากหลายทางชีวภาพเหล่านี้ อาจต้องกลายไปเป็นทรัพย์สินของต่างชาติ และอำนาจทุนที่อยู่ในมือของคนเพียงไม่กี่คน นี่เองจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หน่วยงานเล็กๆหน่วยงานหนึ่ง ปวารณาตัวเอง โดยการคิดเพิ่มเติมค่า รวมทั้งพิทักษ์รักษาความหลากหลายทางชีวภาพ หรืออริยทรัพย์ของชาติ ให้เป็นสินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าให้กับคนไทย โดยเฉพาะคนในชุมชนท้องถิ่นอย่างแท้จริง อาจเป็นชาติพันธุ์ที่ขึ้นชื่อว่ามีทักษะในการติดต่อค้าขาย ชาวมงที่หมู่บ้านขุนกลางในบริเวณอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ จึงนำเอาพืชพันธุ์ที่เพาะปลูกไว้ออกจำหน่ายกับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นพืชเมืองหนาวและงานฝีมือ ทำให้ชาวชุมชนมีผลผลิตส่งขายได้ตลอดทั้งปี แต่กระนั้นราคาของผลผลิตที่ถูกกำหนดจากคนกลาง ก็ไม่สามารถสร้างความยั่งยืนทางรายได้ให้กับพวกเขาอย่างแท้จริง การหวนกลับมาทบทวนหาภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ และทำกินทำใช้จากฐานทรัพยากรที่มีอยู่เดิม จึงเป็นสิ่งที่ชุมชนม้งแห่งบ้านขุนกลาง นำมาใช้เป็นหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ เพื่อยังชีพให้ได้อย่างยั่งยืน แม่ปั่นด้าย พ่อสานเชือก เป็นคำกล่าวที่ชาวม้งเอ่ยถึงกระบวนการทอผ้าจากใยกัญชง เส้นใยธรรมชาติที่ได้รับการยอมรับว่าทนทานที่สุดในโลก สำหรับการนำมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม และนี่เองเป็นที่มาของการพยายามหากระบวนการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ เพื่อรักษาอัตลักษณ์ของชนเผ่า และสร้างมูลค่าเพิ่มจากพืชพื้นถิ่น นอกจากนี้ชาวม้งที่นี่ยังคิดหาทางที่จะพัฒนาสุราพื้นบ้าน ที่ทำมาจากข้าวโพดพื้นเมือง ไว้กินใช้ในชุมชน ตามที่บรรพชนดั้งเดิมเคยทำกันมาแต่เก่าก่อน ใช่หรือไม่ว่านี่คือการนำวิถีมาเป็นวิธีในการสร้างมูลค่าและรักษาอัตลักษณ์ของความเป็นชนเผ่าไปพร้อมๆกัน แม้จะเป็นชุมชนต้นแบบที่มีชื่อเสียงเรื่องการพึ่งตนเองมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน แต่กระนั้นเครือข่ายอินแปงที่มีศูนย์ประสานงานอยู่ที่บ้านบัว อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ก็ยังคงไม่หยุดนิ่งในการพัฒนา นอกจากจะนำทรัพยากรมาทำกินทำใช้ในชุมชนแล้ว ยังพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกส่งขายจนมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ และนี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ชาวอินแปงพยายามหาทางคิดเพิ่มเติมค่าให้กับทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นตน ว่างเว้นภารกิจจากนาไร่ กลุ่มสตรีแห่งบ้านกุดแฮด หนึ่งในภาคีเครือข่ายอินแปง พากันมารวมตัวที่นี่ เพื่อผลิตผ้าย้อมคราม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาวกะเลิง อาศัยความรู้ในการย้อมที่ถ่ายทอดกันมาแต่รุ่นพ่อแม่ และพืชที่มีอยู่ในท้องถิ่น เป็นต้นทุนเพื่อทำใช้ในชุมชน และยังมีเหลือพอส่งขายเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง ไม่ไกลจากกุดบาก เครือข่ายอินแปงยังมีภาคีความร่วมมือจากสัมพันธ์ดั้งเดิม คือหวายแลกข้าว ไม้แลกปลา กับพี่น้องร่วมลุ่มน้ำสงคราม ที่ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ทามสงคราม หรือป่าชายเลนน้ำจืดของแผ่นดินอีสานฝั่งแม่น้ำสงคราม ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ก็ยังคงเป็นครัวเลี้ยงชีวิตให้คนที่บ้านปากยาม ได้พอกินพอใช้อย่างไม่ขัดสนจนเกินไป ปลา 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 และปลา ยังคงเป็นผลผลิตที่สำคัญในการนำมาแปรรูปในรูปแบบต่างๆของคนที่นี่ จนเกิดเป็นวัฒนธรรมปลาแดกที่เลื่องชื่อ ไม่ว่าจะเป็นปลาส้ม ปลาร้า น้ำปลา ปลาแห้ง อย่างที่เห็นอยู่นี้ นอกจากปลาแล้ว ต้นไม้ในป่าทาม ยังเป็นผักสวนครัวที่มีให้ชาวปากยาม เก็บกินเก็บใช้ได้ไม่ขาดสาย จึงเป็นที่มาของการหาทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากปลาให้มีคุณภาพ และรอผลการศึกษาวิจัย เพื่อพัฒนาไผ่กระซะให้เป็นหน่อไม้รสเลิศต่อไป จากทามอันเป็นป่าชายเลนน้ำจืด มาถึงป่าชายเลนริมฝั่งทะเลลุ่มน้ำเวนที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี พื้นป่าแห่งนี้เป็นป่าที่กินได้ ไม่ใช่ป่าไว้โชว์ และนี่คือกระบวนการทดลองกินทดลองใช้ เพื่อพัฒนาให้ขลู่ พืชที่เคยถูกมองอย่างไร้ค่าในป่าชายเลน แต่กลับเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาหลายขนาน ได้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ประจำบ้าน ของใช้ประจำตำบลในเวลาอีกไม่ช้า ด้วยทำเลที่ตั้งของชุมชนที่ไม่ไกลจากทะเลน้อยและภูเขาบรรทัด ทำให้ชุมชนบ้านพร้าว อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง เชี่ยวชาญทั้งเรื่องการหากินกับน้ำ และการใช้ประโยชน์จากป่า แม้กระแสธารของการเปลี่ยนแปลงในนามการพัฒนา จะรุกคืบป่าธรรมชาติ กระนั้นชาวชุมชนก็มิได้เพิกเฉยดูดายกับความเปลี่ยนแปลง หากพยายามระดมสมอง มองหาหนทางในการเพิ่มทุนจากฐานทรัพยากรที่มี ทั้งการกระตุ้นให้ชาวชุมชนหวนคืนสู่วิถีของชุมชนชาวนา ที่เป็นมาแต่เบื้องบัน คือการทำนาข้าวไว้กินก่อนส่งขาย
ใช่มันแล้วนี่เว้ยแล้ว
หรือการพยายามสำรวจและทำฐานข้อมูลสมุนไพรที่หาได้จากป่ายางพาราใกล้บ้านอย่างที่เห็น
กล้วยมุดสัง
เพื่อวันหน้าจะพัฒนาให้ผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรเป็นฐานเรื่องยาของคนในชุมชนและท้องถิ่นใกล้เคียง กรณีศึกษาเพียงบางเสี้ยวส่วนจากชุมชนท้องถิ่นเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นว่า คนไทยรู้จักดัดแปลงแบ่งใช้ ดำรงชีวิตโดยอาศัยความหลากหลายทางชีวภาพ เลี้ยงดูอุ้มสมมาช้านาน เรื่องสำคัญต่อจากนี้ และอาจถือเป็นหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชน ที่จะต้องทำหน้าที่เชื่อมประสานและรวบรวมองค์ความรู้ ทั้งการนำความรู้สมัยใหม่ มาต่อเติมเสริมค่า ผสานกับความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเดิม เพื่อพัฒนาให้ความหลากหลายจากทรัพยากรเหล่านั้น สร้างมูลค่าสูงสุดให้กับชุมชนได้อย่างแท้จริง แม้จะยังเป็นเพียงก้าวแรก แต่แสงแรกจากอรุณรุ่งก็มีความหมายกว่าความมืดมิดแห่งราตรีกาลมิใช่หรือ